ขายของกลับมาพี่น้อง กะพามาเบิ่ง อุ้ย งามคัก อุ้ย บ่แม่นเนื้อแดดเดียวเด้อพี่น้อง นี่ บ่แม่นเนื้อแดดเดียว งามคัก บ่แม่นเนื้อแดดเดียวเด้อ นี่ จะสิคิดว่าเนื้อแดดเดียวเด้อครับ อันนี้แบบคั่ว แบบคั่ว ตาหน่อยคั่วมื้อวานนี่ครับผม คั่วแล้วก็ตำ อันนี้แบบสุก
แบบสุก
ฮะ แบบสุกไปกินกับข้าว
พริกแห้ง
ครับผม นี่ไปทอดที่ดีกินกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอบคุณพี่สาวเพิ่นซอยอุดหนุนครับผม เพิ่นเอาบักพริกคั่ว บักพริกตำ แล้วก็พริกแห้งเนาะ นี่ ตาหน่อยก็สิไปส่ง หลังจากที่ขายของกลับมาครับผม สิไปส่ง นี่หลับมา นี่ก็นอนหลับ เดี๋ยวไปส่งบักพริกก่อนพี่น้อง โอ้ย ไปส่งของก่อน บ่แม่นไปส่งบักพริก บักพริกข้าวคั่ว ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ พริกหอมๆ ครับผม ใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่แจ่วครับผม ส่วนนี้ก็เอาไปตำบักหุ่ง นี่เนาะ ตำหอกตำบักหุ่งครับผม พริกคั่วเองตำเองครับผม รับรองความหอมครับผม ความหอมความเผ็ด รับประกันครับผม โอ้ย งามคัก เดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาถึงบ้านหลับเลย เมื่อย สงสัยเมื่อย <laughs> เปิดพัดลมให้นอนหลับ นอนคาเปลเลยพี่น้อง <laughs> ลูกสาว โอเคครับ ช่วงนี้คายากแหน่จักหน่อยก็เลยถ่ายแต่คลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ยังฮักให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ